ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาที่สวนโอ๋วหยวนนะครับวันนี้ก็ 14 เมษายน 2556 นะครับ ก็อยู่ที่เมืองซูโจวนะครับถือว่าเป็นเมืองแห่งสาวงามนะครับ สวนโอ๋วหยวนเนี่ยเป็นสวนบ้านเศรษฐีในสมัยโบราณนะครับ สร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 16 นะครับในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ ปัจจุบันนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกแล้วนะครับ เมืองจีนนี่ เป็นอารยธรรมเป็นพันปีแล้วนะครับเมืองจีนนะครับ ก็ลองเข้าไปชมข้างในดูนะครับว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ นะครับบริเวณที่นี่นะครับก็คือสวนโอ๋วหยวนนะครับอยู่ที่เมืองซูโจวนะครับ บ้านเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆบ้านขุนนางเก่า นะครับบ้านเศรษฐีเก่า นะครับก็ ดูนะครับมันก็เป็น คล้ายๆบ้านขุนนางโบราณนะครับ เศรษฐีโบราณเลย นะครับสมัยที่เศรษฐีนั่งเกี้ยวนะครับเขาโอ้โหสวนก็เป็นสวน พฤกษศาสตร์นะครับสวนดอกไม้สวยๆนะครับ ใหญ่ๆ พามาล่องเรือที่สวนโอ๋วหยวนนะครับโอ้โหดูบรรยากาศนะครับสุดยอด นะครับ นะครับบรรยากาศก็การล่องเรือนะครับสวนหินสวยครับ นะครับที่บ้านไม่มีคลองนะฮะมีแต่ทะเล อยากจะ ต้องให้จิบ